Do you want to know?
Hi guys อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้หนูพาทุกคนมาอยู่ที่ไชน่าทาวน์นะคะ ค่ะ อีกไม่กี่วันนะคะ ก็จะตรุษจีนแล้วนะคะ ก็หนูก็เลยพามาชมบรรยากาศที่ไชน่าทาวน์ของสิงคโปร์นะคะ ว่าบรรยากาศที่นี่จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ปีนี้ก็คือปีงัวนะคะ เพื่อนๆก็จะมีงัวตัวใหญ่ๆเลยค่ะ สวยๆนะคะ มาตั้งอยู่ตรงกลางแยกเลยนะคะค่ะ เข้ามาข้างในนะคะ เพื่อนๆก็จะมีขายของเกี่ยวกับตกแต่งวันตรุษจีนอะไรของคนจีนน่ะนะคะ สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะเพื่อนๆ เป็นพวกโคมไฟอะไรพวกนี้นะคะค่ะ ข้างในนี้ก็จะมีไทยรีสอร์ทนะคะ ก็เป็นร้านอาหารไทยนะคะเพื่อนๆ สวัสดีรีสอร์ทนะคะ <laughs> ค่ะ คนเยอะนะคะเพื่อนๆ ของใช้ของไหว้เจ้าอะไรพวกนี้ค่ะ ค่อนข้างจะเยอะ เนี่ยค่ะ นี่นูยืนอยู่ตรงกลางนะคะอันนี้เป็นภาพวาดฝาผนังนะคะเพื่อนๆ สุดยอดมากเลยค่ะ สวยจริงๆค่ะค่ะ สองฝั่งทางนะคะ เขาก็จะมีติดโคมไฟนะคะเพื่อนๆ ถ้าเป็นกลางคืนนี้น่าจะสวยมากเลยค่ะ ยังไงนูก็ขอบคุณมากเลยนะคะเพื่อนๆที่รับชมเป็นกำลังใจให้นูนะคะ ยังไงเพื่อนๆมีไชน่าทาวน์ของที่อื่นๆนะคะ ยังไงก็เอามาแชร์ด้วยนะคะเพื่อนๆ นูรอดูนะคะ ก็新年快乐恭喜发财นะคะเพื่อนๆสวัสดีในปีใหม่จีนนะคะ ขอให้มีความสุขแล้วก็ร่ำรวยร่ำรวยนะคะเพื่อนๆ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ